ครับวันนี้ก็มาเจาะบาดาลนะครับทำประปาหมู่บ้านนะครับ นี้อยู่ที่วัดนะครับ ก็น้ำก็เยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็สุดท่อนนี้ก็ห้าสิบเมตรนะ พอดีเรามาติด โซลาร์เซลล์นะมา น้ำไม่พอนะวันนี้ก็เจาะเพิ่มนะ เราติดไปแล้วนะเจาะไปแล้วบ่อหนึ่งนะน้ำไม่พอนะวันนี้ก็มาเจาะใหม่ น้ำน้ำเลี้ยงไม่ทันนะพอดีเจาะตรงนี้แล้วก็เอาน้ำมา ปล่อยน้ำมาครับน้ำเลี้ยงไม่ทันนะก็เลยต้องเจาะลมนะเจาะเป็นระบบลมต่อ เพื่อเอาความลึกลงไปหน่อยนะ เจาะใกล้ๆบ่อเก่านะบ่อตรงนี้ก็น้ำไม่ทันนะ น้ำไม่พอใช้ เอาใกล้ๆกันเลยนะ ประมาณสัก หกเมตรเจ็ดเมตรนะ แต่ทีนี้บ่อนี้ก็เยอะเองจริงๆ เหลือๆเลยนะรอบนี้ แล้วก็เจาะทำความลึกลงไปอีกนะครับ เอาให้เหลือๆไปเลยนะครับรอบนี้ ผมจะเป่าแรงไม่ได้นะเปิดลมแรงไม่ได้เพราะว่าอยู่ในพื้นที่วัดนะครับนี่ก็เพิ่งก่อสร้างเดี๋ยวโคลนกระเด็นไปติดนะตรงนี้ก็เป็น ท่า หรือที่แคบๆ ครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่มาติดโซลาร์เซลล์นะก็จะมา ทำคลิปต่อแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว น่าจะเป่าให้ใสแล้วก็คงจะจบนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ต่อเลยนะ
ครับตอนนี้ก็ถึงขั้นทดสอบน้ำอยู่นะทดสอบน้ำเป่าน้ำนะครับล้างล้างบ่อก่อนนะครับ เป็นการสูบล้างบ่อก่อนนะครับ ให้น้ำใสก่อนก่อนที่เราจะเอา ขึ้นแท้งนะครับตอนนี้ก็กำลังเดินท่อขึ้นแท้งอยู่นะ อันนี้เราก็สูบ ล้างบ่อก่อนนะครับทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักนะครับ ให้น้ำใสๆก่อนนะนี่ก็เริ่มจะใสแล้ว เป็นท่อนิ้วครึ่งนะวันนี้ใส่เป็นท่อขนาดนิ้วครึ่ง เดี๋ยวไปดูชุดแผง ชุดแผงจะตั้งอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับเป็นแผงโพลี่แปดแผงนะ อันนี้ก็เรามาติดเอาไว้นะครับ ประปาหมู่บ้านนะครับก็ต้องใช้เป็นปั๊มขนาดสองแรงนะครับแล้วก็แผงสักแปดแผงขึ้นไปนะครับเป็นระบบไฮบริดนะครับ มีแดดมานะครับเขาก็จะดันไฟหลวงออกนะครับ ถ้าแดดอ่อนนะครับเขาก็จะดึงไฟหลวงเข้ามาช่วยนะครับ ตามกำลังที่เหลือนะครับ ถ้าโซลาร์เซลล์ผลิตได้เกินนะครับเขาก็จะดันไฟหลวงออกเองนะครับอัตโนมัตินะครับตัวนี้เป็นไฮบริดแท้ของยี่ห้อโจไดนะครับ อันนี้ก็ไม่มีแดดด้วยนะครับ นี่ครับพระอาทิตย์ บังอยู่นะครับโดนบังอยู่แต่เราก็เปิดไฟฟ้าเข้าไปช่วยนะครับ อันนี้เป็นบ่อเก่านะครับเราเจาะไปมันอยู่ใกล้ๆกับบ่อเก่าตรงโน้นนะครับที่เลิกใช้ไปอันนี้มาเจาะตรงนี้ก็ได้น้ำประมาณสัก สี่คิว สี่ห้าคิวนะครับไม่พอนะครับเราไปเจาะบ่อนู้นนะครับก็ได้เพิ่มขึ้นนะครับ อันนั้นเป็นบ่อของกรมทรัพย์มาเจาะไว้นะครับแล้วก็มาเจาะตรงนี้แทนนะครับตรงนี้แทนก็ไม่ไม่ได้นะครับน้ำน่าจะเป็นตาเดียวกันนะครับ แต่พอไปเจาะตรงนู้นนะครับ คนละ อันเลยนะครับคนละตากันเลยนะครับถึงจะอยู่ใกล้กับบ่อที่ใช้อยู่นะครับแต่คนละอันกันเลยเพราะว่าตอนที่เราเจาะน้ำตรงนี้ยังใสอยู่นะไม่มีการขุ่นเลย ก็บ่อตรงนั้นก็เอาไว้ใช้เหมือนเดิมนะยังยังใช้ได้อยู่ เผื่อฉุกเฉินครับเผื่อบ่อนี้มีปัญหา การเดินสายเดินอะไรเราก็จะร้อยท่อให้แบบนี้นะครับ ก็สังเกตดูนะครับเราจะไม่เคยปล่อยสายทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูน้ำใหม่นะครับ อ่ะคราวนี้ก็ใสแล้วนะครับ ครับเดี๋ยว เดินระบบเสร็จก่อนนะครับแล้วเราก็จะเปิดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านที่สนใจก็โทรหาทีมงานของเราได้นะครับรับเจาะบ่อบาดาลรับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะไม่ว่าจะเป็นระบบ ปั๊มน้ำที่ใช้ในไร่ในสวนก็ได้นะครับประปาหมู่บ้านก็ได้อะไรก็ได้นะครับ อยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์อยากจะได้ชุดโซลาร์เซลล์ไปสูบน้ำไปเป็นชุดนานาก็ติดต่อมาทางร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามได้นะครับ ครับก็เป็นอันจบงานนะครับจบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นแผงนะครับแผงโพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับก็ใช้ แปดแผงนะครับ ก็เอาน้ำขึ้นแผงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ลูกลอยเราใส่ไว้ตรงถังนี้นะครับ ตรงตรงแผงนี้ น้ำเราเข้าในถังตรงนู้นนะครับ อันนี้เป็นท่อเก่า เสียงน้ำยังไหลเข้าอยู่ แผงสูงประมาณสิบสองเมตรนะครับตัวนี้ ขึ้นแผงสูงสิบสองเมตรนะ น้ำก็ไหลแรงดีนะครับแรงดีอยู่นะเพราะว่าเป็นปั๊มสองแรงนะส่งสูงขึ้นมา บนแผงสิบสองเมตรนะครับแล้วก็ในบ่อนะครับเราหย่อนลงไปที่สิบสองท่อนก็คือห้าสิบเมตรนะครับไปเจอน้ำอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกเมตรนะครับ จากผิวดินลงไปไปเจอน้ำที่ยี่สิบหกเมตรนะครับ แล้วก็เราหย่อนลงไปที่สิบสองท่อนนะครับ ส่งขึ้นแท้งสูงอีก อยู่ที่ สิบสองเมตรนะครับก็รวมๆแล้วก็ ครับรวมๆแล้วก็หกสิบเมตรนะครับส่งสูงขึ้นมาประมาณหกสิบเมตรนะครับ เนี่ยครับน้ำก็จะไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะ เข้าแท้งตรงนู้นนะครับก็มา ทะลุมาแท้งตรงนี้นะครับ ก็เราก็ใส่ลูกลอยไว้แท้งตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับถ้าท่านใดที่ สนใจอยากจะให้เราไปเจาะบ่อบาดาลให้อยากจะให้เราไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ที่ขึ้นให้ไว้นะครับ อยากจะเจาะบ่อบาดาลอย่างเดียวอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์อย่างเดียวหรือว่าจะให้เราไปทั้งเจาะทั้งติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้เลยก็ได้นะครับ เราก็ยินดีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ